สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะ กับความรู้ภาษาอังกฤษที่เมื่อรู้แล้วจะทำให้ชาติของเราเจริญค่ะ อ่า วันนี้นะคะครูจิงก็อยากจะมาสอนเรื่องเกี่ยวกับการเปรียบเทียบ adjective ค่ะ adjective เนี่ยเวลาดิกวงเล็บนะคะว่าฉันเป็น adj แสดงว่าฉันมีไว้เพื่อขยาย noun หรือไม่ก็ขยาย pronoun ก็ได้ เพราะว่า pronoun มันก็แทน noun มาอีกทีไงคะ อ่า ทีนี้เวลาเราเรียน adjective ทีไรเนี่ยค่ะ พลาดไม่ได้ต้องเรียนเรื่องนี้เป็นบังคับเลยนะคะ ก็คือการเปรียบเทียบ เพราะเวลาเรามี adjective ไปขยาย noun แล้ว noun นั้นหรือของนั้นมีอยู่หนึ่งอย่าง มันก็ไม่ต้องเทียบกับใครไงคะ เรียกว่าขั้นธรรมดา เช่นบ้านหลังใหญ่ ผู้หญิงสวย เห็นไหมคะ หนึ่งหลังหนึ่งคน ไม่ได้เทียบกับใคร สวยคนเดียว ใหญ่อันเดียวไปเลย แต่ถ้าเกิดว่ามันมีบ้านสองหลัง หรือมีผู้หญิงสองคน เดี๋ยวมันจะเกิดการเปรียบเทียบและว่ามีบ้านหลังหนึ่งใหญ่กว่าอีกหลังหนึ่ง มีผู้หญิงคนหนึ่งสวยกว่าผู้หญิงอีกคนหนึ่ง เราจะทำยังไงดี เราก็เลยต้องมาเรียนเรื่องการเปรียบเทียบขั้นกว่าไงคะ นะคะ อ่า จำก่อนเลยนะคะ จะเปรียบเทียบขั้นกว่าเนี่ยจะต้องมีของสองอย่าง แล้วจะเปรียบเทียบขั้นสูงสุดต้องมีของสามอย่างขึ้นไปค่ะ ถึงจะทำได้นะคะ อ่า ถ้ามีอยู่อันเดียวก็ไม่ต้องเทียบกับใคร ก็เรียก big เรียก beautiful นะคะ อ่า ทีนี้เวลามีของสองอย่างจะทำขั้นกว่าทำยังไง เราก็จะใช้วิธีการเติม er ค่ะ เข้าไปข้างหลัง adjective นะคะ แล้วก็ใส่คำว่า than ให้มันด้วยดีกว่า เห็นไหมคะ บ้านหลังหนึ่งใหญ่กว่าบ้านอีกหลังหนึ่ง เราต้องใช้ว่า bigger than นะคะ อ่า ทีนี้ถ้ามีบ้านสามหลัง แล้วเราอยากจะบอกว่ามีอยู่หลังหนึ่งใหญ่ที่สุด เราก็จะเติม est เข้าไปข้างหลัง adjective ค่ะ แล้วเนื่องจากว่าเวลาเรามีบ้านที่หลังใหญ่ที่สุด มันจะมีที่สุดนั้นอยู่แค่หนึ่งเดียว เราก็เลยจะต้องใส่คำว่า the ให้มันด้วยค่ะ เห็นไหมคะ เรื่องราวของการเปรียบเทียบ adjective ง่ายขนาดนี้เลย แต่ช้าก่อนค่ะ บางครั้งค่ะ adjective ของเราไม่ได้มาสั้นๆอย่าง big ที่พอเราเติม bigger ก็มีคนได้ยินคำว่า ger เราเติม est ก็มีคนได้ยินคำว่า biggest อย่างนี้มีคนได้ยินนะคะ แต่ถ้าวันไหนค่ะ adjective ของเราดันยาวค่ะ มีสามพยางค์ขึ้นไป อย่างเช่นคำว่า beautiful เนี่ยค่ะ เวลาเราจะเปรียบเทียบ เราเนี่ยจะไปเติม er กับ est ข้างหลังไม่ได้ ก็เพราะว่าฟังนะคะ เวลาเรามีคำยาวๆอย่าง beautiful เนี่ยค่ะ เราเนี่ยจะออกเสียงหนักหรือว่า stress อยู่ข้างหน้าว่า beautiful สังเกตนะคะ full ไม่ค่อยได้ยิน แล้วถ้าเราใช้วิธีที่เราทำกับ big อะค่ะ ไปเติม er ข้างหลัง ถัดจากคำไม่ได้ยินนะคะ แล้วก็ใช้วิธีเดิมค่ะ เติม est ถัดจากคำที่ไม่ได้ยิน มันจะหายไปเลยค่ะ ถัดจากคำว่า full มันกลับมาดังไม่ได้ มันจะหาย เฟดหายไปเลย เอาแล้วทำยังไงดีอะคะ การเติม er ที่แปลว่ากว่ากับเติม est ที่แปลว่าสูงสุดเนี่ยมันสำคัญกับเรามาก ฝรั่งก็เลยแก้ปัญหานี้ค่ะ โดยการเขียนข้างหลังไม่ได้ เขียนไว้ข้างหน้าเลยค่ะ แต่จะเติม er กับ est ข้างหน้าก็ไม่ได้ เพราะมันอ่านไม่ได้ไงคะอ่ะว่า er กับ s อ่านไม่ได้นะคะ เขาก็เลยไปคิดคำมาแล้วว่าเขาเนี่ยจะใช้ more แปลว่ามากกว่า แล้วใช้ most แปลว่ามากที่สุด ใส่เข้าไปข้างหน้าเลยนะคะอ่าเวลาผู้หญิงคนนี้สวยกว่าอีกคนหนึ่งก็จะเป็น more beautiful อ่ะแล้ว than ก็ยังตามมาค่ะ เวลามีผู้หญิงสามคน คนที่สวยที่สุดจะต้องเจาะจงเป็น the most beautiful ค่ะนะคะ นี่ก็คือเรื่องที่ใครๆก็รู้นะคะอ่าแต่ว่ามันจะมีเรื่องที่ไม่ค่อยมีคนรู้เกี่ยวกับการเปรียบเทียบ adjective ค่ะ ซึ่งครูจิงจะมาแอบบอกให้รู้กันเลยนะคะ ก็คือเวลาเราเติม er กับ est ข้างหลัง adjective อะค่ะ เพื่อทำขั้นกว่ากับขั้นสูงสุด มันจะทำให้เราเปรียบเทียบขึ้นไปอะค่ะ เช่น ใหญ่ ใหญ่กว่า แล้วก็ใหญ่ที่สุด แต่ถ้าวันไหนก็ตามเราใช้วิธีการเติม more หรือ most ข้างหน้าค่ะ มันไม่ได้ขึ้นอย่างเดียวนะคะว่าสวย สวยมากกว่า แล้วสวยมากที่สุด แต่มันลงได้ด้วยค่ะว่าสวยน้อยกว่า สวยน้อยที่สุด อ่ะ เราจะทำยังไงดี หลายคนไม่รู้ค่ะ มันง่ายมาก เราก็แค่เติมคำตรงกันข้ามของ more เข้าไป ก็คือคำว่า less ค่ะ เห็นไหมคะ ผู้หญิงคนนี้ less beautiful than ก็คือสวยน้อยกว่าอีกคนหนึ่งนะคะ แล้วถ้าสวยน้อยที่สุดค่ะ คำตรงกันข้ามของ most ก็คือคำว่า least เห็นไหมคะ เราก็จะบอกว่าผู้หญิงคนนี้สวยน้อยที่สุดเลยได้ด้วยนะคะอ่าแล้วครูยังมีมาแถมให้อีกค่ะ เรื่องราวของการเปรียบเทียบ adjective ตรงขั้นกว่านี้เลยนะคะ ที่ไม่ค่อยมีคนรู้ก็คือ บางทีเราทำได้ขนาดนี้แล้ว bigger than more beautiful than less beautiful than แล้วยังไม่สะใจ อยากจะบอกว่าไม่ได้ใหญ่กว่ากันเฉยๆนะ ใหญ่กว่ากันนิดหน่อย เราจะทำยังไงดี เรามีวิธีค่ะ ง่ายมากเลย เราก็แค่ใส่คำขยายเข้าไปหน้า adjective ขั้นกว่าของเราค่ะนะคะ เช่น ถ้าเราจะบอกว่าบ้านหลังนี้ใหญ่มากกว่าบ้านหลังนั้นตั้งเยอะ เราก็แค่เติมคำว่า much เข้าไปข้างหน้า bigger ค่ะ much bigger than เห็นไหมคะ much more beautiful than ซึ่งฮิตมาก แต่ถ้าใครไปเจอ much less beautiful than ท่าทางจะตกใจออกเสียงเราไม่คล้องจองนะคะ เราอย่าตกใจ เราอย่าจำ มันทำได้ค่ะ เราเติม much เข้าไปหน้า adjective ขั้นกว่าได้หมดเลยทุกตัว เพื่อสื่อว่ามากกว่ากันตั้งเยอะนะคะ ทีนี้ถ้าเราเติม much แล้ว บางวันรู้สึกเบื่อนะคะ ครูจิงก็จะแถมให้อีกสักสองคำละกัน เอาไว้สลับสลับกันใช้นะคะ อ่า ก็อาจจะใช้คำว่า far ก็ได้ กว่ากันตั้งเยอะนะคะ หรือใช้คำว่า a lot ก็ได้ ทีนี้ตรงกันข้ามค่ะ บางวันอยากบอกว่ากว่ากันนิดหน่อย กว่ากันนิดนึงทำยังไง เราก็ใส่คำว่า slightly เข้าไป เห็นไหมคะ slightly bigger than slightly more beautiful than slightly less beautiful than ใช้ได้หมดเลยนะคะ แล้วถ้าใช้ slightly ทุกวันแล้วเบื่อทำยังไงอ่าเราก็จะแถมให้อีกสองคำนะคะ ใช้ a bit ก็ได้ ใช้ a little ก็ได้ค่ะอ่าเห็นไหมคะ ตอนนี้เราเก่งและเราสามารถสื่อสารได้ดังใจคิด กว่ากันนิดหน่อยกว่ากันตั้งเยอะนะคะอ่าทีนี้เราก็อยากจะหยอกขอย้ำนะคะว่า มันมีความเชื่อว่าเวลาเรามี the เนี่ยค่ะ เราต้องใช้ the บวกกับขั้นสูงสุดเท่านั้นนะคะ ครูจิงอยากจะแถมให้ว่า ไม่จริงเสมอไปนะคะ บางครั้ง the เนี่ยไม่ได้มากับการเปรียบเทียบ adjective ขั้นสูงสุดค่ะ แต่มันมากับการเปรียบเทียบขั้นกว่าก็ได้ เช่น ดูนะคะอ่าเวลาภาษาไทยอะค่ะ เรามีสำนวนชอบพูดกันว่า ยิ่งสูงยิ่งหนาว เห็นไหมคะ ยิ่งอ่านยิ่งงง ยิ่งกินยิ่งอ้วนอ่ะแบบนี้นะคะ ฝรั่งเนี่ยเขาก็มีเหมือนกันค่ะนะไอ้ยิ่งยิ่งเนี่ยค่ะ ทีนี้เวลาฝรั่งจะทำไอ้ยิ่งยิ่งเนี่ยเขาจะทำยังไงอ่าเขาก็จะใช้ the เห็นไหมคะ บวก adjective ขั้นกว่า แล้วก็ใช้ the บวก adjective ขั้นกว่าค่ะ เช่น เวลาเราอยากจะบอกฝรั่งว่า ยิ่งฉันเรียนหนักมากขึ้นเท่าไหร่อะนะ ฉันก็ยิ่งได้เกรดดีมากขึ้นเท่านั้นอะเราจะทำยังไงดี นี่ไงคะ เราก็ใช้ the บวกขั้นกว่าว่า the harder I study อ่ะแล้วอีกฝั่งหนึ่งก็บอกเขาไปค่ะว่า the better grades I get เห็นไหมคะอ่ะทีนี้ยังมีอีกกรณีหนึ่งค่ะ ที่เราจะใช้ the ไม่ได้บวกขั้นสูงสุด บวกขั้นกว่าก็ได้ ก็คือเราอะมีของอยู่สองอย่าง แล้วเราอยากจะบอกว่าอันเนี้ยเป็นอันที่ดีกว่าในสองอย่างนี้ เราก็สามารถใช้คำว่า the ค่ะ เจาะจงหน้าขั้นกว่าได้ เห็นไหมคะ This is the better of the two choices ก็คือทางเลือกนี้เป็นทางเลือกที่ดีกว่าในสองทางเลือกนี้นะคะอ่าแล้วนี่ก็คือเรื่องราวของการเปรียบเทียบ adjective นะคะ ที่ครูจิงอยากจะมาแบ่งปันค่ะ โดยมุ่งหวังว่าเมื่อความรู้นี้กระจายออกไปกว้างๆนะคะ ชาติของเราก็จะได้เจริญ เพราะว่ามีคนเก่งภาษาอังกฤษเพิ่มขึ้นค่ะ แล้วเราจะพบกับความรู้แบบนี้นะคะ ที่จะทำให้ชาติเจริญแบบนี้ได้ทุกวันศุกร์สองทุ่มนะคะ พบกันค่ะ บ๊ายบาย